สิ่งที่ คิดว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วก็ตราตรึงสำหรับการเป็นนักศึกษาแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ก็คือบรรยากาศของการข้ามฟากนะครับ เป็นบรรยากาศที่ จากคณะวิทยาศาสตร์นะปีหนึ่งนะข้ามมาเรียนที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราช
นายแพทย์สุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ศิษย์เก่าดีเด่น ประจำปี 2563 สมาคมศิษย์เก่าแพทย์ศิริราช ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายแพทย์สุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี และในตำแหน่งผู้อำนวยการเขตสุขภาพที่ 10 นายแพทย์สุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร เป็นบุตรชายคนเดียว และเป็นบุตรคนที่ 4 ในจำนวนพี่น้อง 5 คนของอาปาบุ้งห่อ แซ่จึง และคุณแม่ล้วงแซ่ลี สมรสกับนางเพชราโรจนศักดิ์โสธร พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติงานที่กลุ่มงานพัฒนาคุณภาพ และรูปแบบบริการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี มีบุตรธิดา2คนคือ นางสาวชวิสาโรจนศักดิ์โสธร ปัจจุบันศึกษาต่อแพทย์เฉพาะทางที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น นางสาวชยานิตโรจนศักดิ์โสธร ปัจจุบันเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 6 มหาวิทยาลัยขอนแก่น และกำลังจะจบการศึกษาในวันที่ 31 มีนาคม 2564 นี้ นายแพทย์สุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนเบญจมมหาราช จังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างปีพุทธศักราช 2519 ถึง 2520 หลังจากนั้นสอบเทียบเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และจบการศึกษาในรุ่นที่ 41 ระหว่างปีพุทธศักราช 2521 ถึง 2522 เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ในปีพุทธศักราช 2523 จบแพทยศาสตร์บัณฑิตศิริราชรุ่นที่ 91 เมื่อปีพุทธศักราช 2529
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชของเราเนี่ยก็เป็น ที่อาจารย์ต่างๆได้ประสิทธิ์ประสาทในเรื่องขององค์ความรู้ของทางด้านวิชาการทางการแพทย์นะครับนะแล้วก็ ให้ประสบการณ์นะครับให้ ที่สำคัญคือประสิทธิ์ประสาทในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมรวมทั้งจรรยาบรรณของการเป็นแพทย์ นะครับเราต้องยึดถือประโยชน์ของ พี่น้องประชาชนเป็นที่หนึ่งนะครับประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง นะครับแล้วก็สิ่งที่เราได้จากการศึกษาที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลโดยเฉพาะที่ออกมาทำงานทางด้านสาธารณสุขนะครับก็ เราจำได้ดีในเรื่องของ primary secondary tertiary นะครับ triangle ที่ triad ที่สำคัญนะครับแล้วก็มี Time Place Person Host Agent Environment ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมเป็นเด็กไม่ใช่เรียนเก่งนะครับแต่ว่าเป็น มักจะจำหลักการแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ ในเรื่องของการทางด้านสาธารณสุขที่ได้ใช้อยู่ตลอดมานะครับในการที่จะทำงานทางด้านของโดยเฉพาะที่เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะไม่ว่าจะไปที่ไหนในการบริหารงานทางด้านสาธารณสุขนี่เราก็จะใช้หลักการตรงนี้ในการ จัดการ เรื่องของทางด้านสาธารณสุขส่วนความรู้ทางด้านการแพทย์ ก็เป็นนักศึกษาที่เรียกว่า อยู่กลางๆห้องไม่ถึงกับเก่งมากนะครับแต่ก็ไม่ได้ ด้อยเท่าไหร่นักแต่ก็ไปเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าผมก็มีความรู้สึกว่าเราได้เรียนโชคดีที่เราได้เข้าคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและได้อะไรมามากมายในการที่จะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน นะครับ
ประสบการณ์ในการดำรงตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลย ระหว่างปีพุทธศักราช 2557 ถึง 2558
ในช่วงของการที่ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยนะครับเป็นจังหวัดแรก ซึ่งก็เป็นจังหวัดที่เราไม่เคยที่จะคิดว่าจะได้ไปทำงานที่นั่นนะครับ แต่เมื่อไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้จักใครนะครับแต่ก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นและก็ความร่วมไม้ร่วมมือจากบุคลากรทางด้านสาธารณสุข ก็รวมทั้งภาคีเครือข่ายอื่นๆในจังหวัดเลยซึ่งก็ทำให้ประสบความสำเร็จคิดว่าในช่วง2ปีที่อยู่ที่จังหวัดเลยเนี่ยจังหวัดเลยเป็นจังหวัดที่ น่าอยู่มากนะครับ บรรยากาศอากาศเย็นสบายนะครับฤดูหนาวจำได้ว่าวันแรกเดือนแรกที่ไปเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ได้พาไปเยี่ยมพื้นที่ อุณหภูมิขนาดนั้น2 <laughs> องศานะครับเป็นปีที่หนาวมากนะครับก็ประทับใจนะครับแล้วก็ได้ออกไปเยี่ยม อำเภอต่างๆในจังหวัดเลยแล้วก็เรามีการนำนโยบาย รักเลยรักสุขภาพนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนจังหวัดเลยเนี่ย มีการส่งเสริมสุขภาพแล้วก็รักในการที่จะทำอย่างไรก็ตามให้มีสุขภาพที่ดี นะครับแล้วก็ได้มีการร่วมกันในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรให้มีองค์ความรู้ต่างๆมากมายแล้วก็เป็นสิ่งที่คิดว่าจังหวัดเลยเนี่ยเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีความหลากหลายของโรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่ห่างไกลเป็นทั้งภูเขานะครับมีทั้งแม่น้ำนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่งก็เป็นประสบการณ์การทำงานที่เรียกว่ามีคุณค่ามากนะครับโชคดีที่ได้ไปดำรงตำแหน่งที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลยนะครับ
ประสบการณ์ในการดำรงตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ระหว่างปีพุทธศักราช 2559 ถึง 2560
ครับก็ไม่คิดไม่ฝันเช่นกันนะครับว่าจะได้ไปดำรงตำแหน่ง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดที่เรียกว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะครับ นครราชสีมานะครับซึ่งมีประชากรขนาดนั้นเนี่ย2 ล้าน 6มีอยู่32อำเภอซึ่งการไปเนี่ย ผลงานทางด้านสาธารณสุขของจังหวัดนครราชสีมานี่โดดเด่นอยู่แล้วนะครับเราก็มีความเกรงๆอยู่นิดๆเหมือนกันการนำภาคีเครือข่ายต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา ตรงนี้ก็ทำให้เกิดความสำเร็จในช่วง3ปีที่อยู่เนี่ยนะครับก็ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้บริหารก็คือท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับชุมชนแล้วก็โรงพยาบาลทั่วไป ท่านสาธารณสุขอำเภอ แบ่งเป็นเครือข่ายในการทำงานนะครับเพราะว่ามันใหญ่มากเท่ากับ5 4 5 จังหวัดนะครับ2 ล้าน 6 32 อำเภอเนี่ย ก็ทำให้การแบ่งเครือข่ายแบ่งหน้าที่การทำงานแล้วก็ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดต่างๆก็เข้ามาช่วยเหลือในการทำงานแบ่งหน้าที่บทบาทในการที่จะช่วยกันทำให้เราใช้นโยบาย One Health One Province นะครับ พัฒนาเครือข่ายร่วมกันเป็นลักษณะของภาคีเครือข่ายที่เป็นโซนๆนะครับทั้งหมด5โซนด้วยกันแต่เมื่อใช้นโยบายของ One Health One Province แล้วก็นำเรื่องของการพัฒนาระบบข้อมูลสุขภาพนะครับที่เรียกว่าโคราช Report ซึ่งโคราช Report นี่ก็เป็นการดำริที่จะเนื่องจากว่าเป้าหมายในการทำงานนี่มีความ หลากหลายมากเยอะมากแล้วก็ผู้ปฏิบัติเองนี่นะครับ ไม่สามารถที่จะ จำนวน 300-400 รพ.สต.เนี่ยนะครับแล้วก็32อำเภอ โรงพยาบาลเนี่ย เป้าหมายในการทำงาน แล้วก็ความเข้าใจในตัวเนื้อหาสาระของกิจกรรมที่จะต้องทำเนี่ยคิดว่านครราชสีมานี่เป็นจังหวัดที่ท้าทายนะครับมีประชากรเยอะแต่ว่าได้รับความร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็ผู้บริหารแต่ละท่านนี่เก่งๆกันทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงครับ
การดำรงตำแหน่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 จนถึงปัจจุบัน
สำหรับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเราก็เป็นลูกหม้อของเป็นคนพื้นเพของจังหวัดอุบลราชธานีทำงานตั้งแต่จบมาก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี เป็นทั้งผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนนะครับเป็นทั้งแพทย์ประจำแล้วก็มาขึ้นดำรงตำแหน่งรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดซึ่งขณะที่เป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยตอนนั้นก็ได้ทำหลายบทบาทหน้าที่มากนะครับแล้วก็ทำทุกกลุ่มงาน แล้วได้พัฒนางานที่คิดว่าทำให้จังหวัดอุบลราชธานีขณะนั้นเนี่ยนะครับเราพัฒนาเรื่องของ Mobile ICU นะครับซึ่งเป็นลักษณะที่ รถ refer รถส่งต่อเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงข้อมูลเป็น real time นะครับดูแล ผู้ป่วยวิกฤตต่างๆแล้วก็พัฒนาศักยภาพให้พยาบาลบนรถส่งต่อเนี่ยสามารถที่จะ ใส่ tube เองดูแลเรื่อง EKG เรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ส่งมาที่ center ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายใหญ่ได้ นะครับตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการทันตกรรมนะครับที่เป็นทันตกรรม แบ่งออกเป็นโซนๆเป็นโมบายทันตกรรมออกไปวิ่งดูแลคนไข้ทันตกรรมต่างๆซึ่งขาดแคลนมากผลิตบุคลากรร่วมกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับในการที่ผลิตทันตภิบาลให้ได้คิดว่าจังหวัดอุบลราชธานีน่าจะเป็นจังหวัดที่มีทันตภิบาลมากที่สุดในสัดส่วนนะครับในสัดส่วนของต่อตำบลแล้ว รวมทั้งเรื่องของการพัฒนา ศักยภาพในการส่งรับส่งยารับส่ง เรียกว่าเป็นคล้ายๆ Delivery นะครับในเรื่องของส่งยาจากโรงพยาบาลไปถึงรพสตไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่รพสตหรือแต่ก่อนเรียกว่าสถานีอนามัยนะครับไม่ต้องมารับยาเพราะว่าบุคลากรน้อยอยู่แล้วเสียเวลามาเบิกยาส่งยาอะไรกันก็เสียเวลาเราก็ให้โรงพยาบาลดูแลรวมทั้ง central supply ต่างๆอันนี้ก็เป็นช่วงที่คิดว่าในช่วงรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ขณะนั้นนะครับและเมื่อหมุนเวียนไปที่จังหวัดเลยเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอยู่2ปีมานครราชสีมา3ปีแล้วก็กลับมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดก็ ดีใจมากนะครับเป็นจังหวัดที่เราอยากจะมาพัฒนาต่อยอดจากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านเดิมๆนะครับจังหวัดนี้ก็เนื่องจากว่าแตกต่างจาก2จังหวัดแรกที่เราไป2จังหวัดแรกนี่เราไม่รู้จักใครเลยแต่จังหวัดนี้เนี่ยพื้นเพเราอยู่ที่นี่มาโดยตลอดและเราก็รู้จักท่านผู้บริหารต่างๆรู้จักเจ้าหน้าที่รู้พื้นที่ต่างๆมากมายก็ทำให้การทำงานนี้ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ในการพัฒนางานไม่ว่าจะเป็นการนำนโยบาย One Health One Province นะครับ ขยายต่อยอดไปถึงเป็น One Health One Region นะครับเขตสุขภาพที่10นะครับ รวมทั้งรพตนี่ก็เป็นสาขาของโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลชุมชนก็เป็นสาขาของโรงพยาบาลแม่ข่าย มี 25 อำเภอก็แบ่งเป็น 4 โซน ทั้งการนำ ระบบที่เรียกว่าข้อมูลจากโคราช Report มาสู่อุบลนะครับเป็นเรียกว่าเป็นอุบล UBSIM นะครับอุบลราชธานี Smart Information Management System นะครับซึ่งตรงนี้ก็คล้ายๆเดิมเพียงแต่ว่าก็จะมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีข้อมูลพื้นฐานสามารถให้ผู้บริหารสามารถอยู่ที่ไหนก็รู้ข้อมูลได้หมดอันนี้ก็เป็นส่วนที่คิดว่าเราได้ทำประโยชน์ให้กับประชาชน
เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดอุบลราชธานี ปี 2563 เข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครุฑทองคำ เกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ และบันทึก ในหนังสือที่ระลึกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ปี 2563 ณ ทำเนียบรัฐบาล
ต้องถือว่าโชคดีที่ได้เกิดเป็นลูกหม้อของศิริราชนะครับและได้รับความรู้ประสิทธิ์ประสาทมา แล้วก็นำมาสู่การใช้ในชีวิตของการเป็นชีวิตข้าราชการ นะจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเราก็ ต้องขอบคุณทางศิริราชนะครับที่คณาจารย์ได้ประสิทธิ์ประสาทองค์ความรู้ต่างๆให้เพื่อนๆศิริราชที่ช่วยกันนะครับในการดูแลซึ่งกันและกันมาโดยตลอดจน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะ ทุกระดับนะทั้งอสม.ด้วยนะครับที่ทำให้ผมมายืนอยู่ในตำแหน่งนี้ได้อย่างภาคภูมิใจแล้วก็คิดว่าเราได้ทำประโยชน์ให้กับชาวจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็จังหวัดต่างๆที่ได้ไปดำรงตำแหน่งนะครับก็คิดว่าน่าจะ สร้างความภาคภูมิใจให้กับชีวิตของการเป็นข้าราชการและก็ศิษย์เก่าศิริราชนะครับ
ข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง